สเปอร์ผมปีนี้ไม่เหมือนที่ผ่านๆมานะครับ
ปีนี้สเปอร์ผมไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาแน่นอนครับ
ไก่เดือยทองสตาร์ทหรูดีพอลุ้นแชมป์หรือไม่ แปด นัดชนะ หก เสมอ สอง ครับ รั้งจ่าฝูงศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยมี ยี่สิบ คะแนนเท่ากับคู่ปรับร่วมเมือง ถือเป็นการออกสตาร์ทในลีกที่ดีที่สุดของท็อตแนมฮอตสเปอร์นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ MGR Sport ในคลิปนี้ครับ จะพาไปหาคำตอบว่าอะไรคือเหตุผลที่ทำให้ไก่เดือยทอง โชว์ฟอร์มเปรี้ยงปร้างได้ขนาดนี้ และในมุมมองแฟนไก่ในบ้านเราครับ มองว่าทีมรักมีดีถึงขั้นลุ้นแชมป์แล้วหรือยัง การมาของอังเก้ปอสเตโคกลูครับอาจไม่ได้สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนสเปอร์เท่าใดนัก แม้เขาจะเคยคว้าแชมป์มามากมาย จากการคุมทีมในเอลีก เจลีก และสกอตติชพรีเมียร์ลีกรวมถึงความสำเร็จกับทีมชาติออสเตรเลีย แต่กับพรีเมียร์ลีกครับคือสิ่งที่แตกต่างออกไป อย่างไรก็ดีหลังผ่าน แปด นัดแรกกุนซือวัย ห้าสิบแปด ปี กลายเป็นขวัญใจแฟนไก่เดือยทองได้อย่างรวดเร็ว รวมถึงยังคว้ารางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีก สอง เดือนซ้อนจากสถิติของออปต้าครับในช่วง แปด นัดแรก บ่งบอกชัดเจนถึงรูปแบบและสไตล์การเล่นที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จากฤดูกาลที่แล้ว สเปอร์กลายเป็นทีมที่เล่นเกมรุกแบบเดินหน้าบุกแหลก หลังตัวเลขการครองบอลนะครับเฉลี่ยต่อเกมสูงถึง หกสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ มีการสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษคู่แข่งเฉลี่ยนัดละ สี่สิบสองจุดหก ครั้ง และมีโอกาสยิงประตูเฉลี่ยนัดละ สิบเก้าจุดหนึ่ง ครั้ง ซึ่งถือเป็นสถิติที่ดีที่สุดในบรรดา ยี่สิบ ทีมพรีเมียร์ลีกในช่วง แปด นัดแรก ขณะที่ตัวผู้เล่นครับซน เฮือง-มินก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำทีมแทนแฮร์รี่เคนก็เริ่มกลับมาทำประตูได้อย่างเป็นกอบเป็นกำเจมส์แมดดิสันเข้ามาเติมเต็มตำแหน่งเบอร์สิบในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ได้อย่างเนียนตา ส่วนกลางรับอีบิสซูมาก็โดดเด่นขึ้นมาอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ขณะที่แนวรับการได้เซนเตอร์ดาวรุ่งอย่างมิกกี้ฟานเดเฟนก็ช่วยขันเกมรับให้แน่นขึ้น เช่นเดียวกับผู้รักษาประตูคนใหม่กิเยโมวิคาริโอที่ทำให้กองเชียร์อุ่นใจจนบริษัทรับพนันถูกกฎหมายในอังกฤษจัดอันดับให้ขึ้นมาเป็นเต็งสี่รองจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ อาร์เซนอล และลิเวอร์พูล
รูปแบบการเล่นเนี่ยแหละครับ ปีนี้เราเปลี่ยนมาเล่นเกมรุกเต็มตัวเลย แล้วก็สิบเอ็ดตัวจริงเนี่ยกำลังได้ที่เลยครับเนี่ยแหละครับคือเหตุผลที่ทำให้ทีมเราจะลุ้นแชมป์ปีนี้
ผมคิดว่าเป็นโค้ชและตัวผู้เล่นที่วัยรุ่นกับคลื่นลูกใหม่ความใจสู้ความบ้าของตัวโค้ชที่ส่งไปถึงตัวเด็กๆ
อย่างไรก็ดีนี่เพิ่งผ่านไปเพียงแค่ แปด นัดเท่านั้น หากแต่สิ่งที่แฟนบอลไก่เดือยทอง และสื่อมวลชนส่วนใหญ่มองเป็นเสียงเดียวกัน คือขุมกำลังสำรองของทีมที่อาจจะยังไม่ดีพอหากเทียบกับทีมหัวตาราง
ขุมกำลังสำรองครับ เรายังมีไม่เทียบเท่าประสิทธิภาพนะครับ มีไม่เทียบเท่ากับตัวจริง ถ้าตัวจริงเราเจ็บไปเนี่ยเรียบร้อยครับ ไม่มีทางเลยครับ ที่จะได้ลุ้นแชมป์ครับ
ผมว่าตัวสำรองมีผลอย่างมากเพราะถ้าตัวหลักเจ็บไปสำรองยังทดแทนไม่เพียงพอ
สุดท้ายครับไม่ว่าสเปอร์จะไปถึงฝั่งฝันกับแชมป์ลีกสูงสุดที่ห่างหายมานานถึง หกสิบสาม ปีได้หรือไม่ แต่อย่างน้อยสเปอร์ยุคนี้ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าพวกเขาสลัดความเป็นสเปอร์ซี่ที่ถูกคู่แข่งถากถางว่าเป็นทีมท่าดีที่เหลวลงได้แล้ว เพียงแต่ว่าจะดีพอถึงขั้นลุ้นแชมป์หรือไม่ ฟอร์มการเล่นและเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ครับ
เอาจริงๆ ปีนี้ไม่ได้คิดเลยครับ <laughs> ว่าจะลุ้นแชมป์เนื่องจากทีมเราเพิ่งเปลี่ยนผู้จัดการทีมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนรูปแบบระบบการเล่น เปลี่ยนตัวนักเตะไปเกือบครึ่งทีมเงี้ยมันทำให้มันเป็นปีแรกอะครับ จะไปหวังถึงแชมป์เลยคงคงคงไม่กล้าหวังอะครับ แล้วก็อยากฝากบอกแฟนบอลทีมอื่นว่าสเปอร์ผมปีนี้ไม่เหมือนที่ผ่านๆมานะครับ Come on you Spurs ครับ
ปีนี้ผมว่าอาจจะไม่ถึงแชมป์แต่ว่าก็มีลุ้นลึกๆคิดว่าไปไกลแน่นอนครับ ปีนี้สเปอร์ผมไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาแน่นอนครับ Come on you Spurs ครับ